สวัสดีค่ะ ปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะ ปุ๊ก็ออกกำลังกายเพิ่งเสร็จนะคะ ก็ พักประมาณห้านาที ตอนนี้ก็จะขอล้างหน้าแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็ ล้างหน้าเสร็จปุ๊ก็อาบน้ำ แล้วก็สวดมนต์นะคะ ใช้ทิชชู่เปียกค่ะ เช็ดเครื่องสำอางออกก่อน เช็ดเบาๆนะคะ แป้ง เครื่องสำอางก็จะหลุดติดเช็ดชู่มา อย่างดำ ไม่ต้องเช็ดแรงมากนะคะ ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง เช็ดเครื่องสำอางออกมา ความสวยหายหมด เป็นธรรมดาของผู้หญิงนะคะ สมัยนี้ผู้ชายยัง ต้องแต่งหน้าทาแป้งเลยค่ะ นับประสาอะไรกับผู้หญิงเนาะ ตอนนี้ปุ๊กก็ ไม่ค่อยได้แต่งหน้าเหมือนแต่ก่อน ก็แค่ทาแป้งทาลิปนะคะ ทา ลิปบางทีก็อาจจะมีสีสันนิดหน่อย แผ่นหนึ่งก็เช็ดได้ทั่วเลยนะคะ เช็ดรอยลิปสติกออก สีแดง แดงออกชมพู ปูทาลิปล่างไม้ก็จะติดทนทั้งวันไม่ต้องทาซ้ำ เพราะฉะนั้นลิปก็จะออกยากนิดนึงก็ค่อยๆถู ก็เดี๋ยวปุ๊กก็จะต้องไป ล้างหน้าด้วยครีมน้ำนมอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็แค่เช็ด เช็ดแป้งออกแค่นั้นเอง เพราะว่าขั้นตอนนี้ก็ยังไม่หมดซะทีเดียว ต้องล้างหน้าด้วยครีมน้ำนม ประมาณสองรอบค่ะ เครื่องสำอางก็จะออกหมด อันนี้คือ ขั้นตอนที่ปุ๊ทำเป็นประจำทุกวันนะคะ นี่เลย จมูก เว้นรอบดวงตาไว้ มาร์กหน้าผี ก็เย็นมากๆเลยนะคะ พอปูเอาแผ่นมาร์กไปแช่ตู้เย็น ก็อาจจะมีรอยย่นนิดนึง เพราะว่าแผ่นมาร์กมันก็ หน้าแต่ละคนก็ไม่เท่ากันเนาะ เป็นผู้หญิงก็เรื่องมากนิดนึง เป็นไงคะสวยไหม ปุ๊กก็จะมาร์กประมาณสิบนาทีนะคะ แล้วก็ดึงแผ่นมาร์กออก ตอนมาร์กก็จะห้ามพูด เดี๋ยวหน้ากากย่น